เนี่ยขั้นสูงสุดขั้นละเอียดลึกซึ้งที่สุด ให้ เพื่อนหรือสหายหรือมิตรก็ตามที่ดีนั่นคือตัวธรรมะ ซึ่งตนจะต้องจัดต้องทำด้วยตนเอง นี่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสว่า จงมีตนเป็นสรณะจงมีตนเป็นที่พึ่ง ท่านก็ตรัสอธิบายเลยไปว่ามีธรรมเป็น สรณะมีธรรมเป็นที่พึ่ง คือเป็นภาษาบาลีว่าอัตตาทีปาอัตตสรณา มีธรรมะเป็นที่ระลึกมีธรรมะเป็นที่พึ่งแล้วขยายความออกเป็นธรรมะทีปาธรรมะสรณา มีธรรมเป็นสรณะมีธรรมเป็นที่พึ่ง หมายความอย่างเดียวกัน คือมีตนเองเป็นที่พึ่งกับมีธรรมเป็นที่พึ่งมันอย่างเดียวกัน เพราะเป็นเรื่องที่คนอื่นช่วยไม่ได้ มันเป็นเรื่องละเอียดลึกซึ้งเป็นเรื่องภายในล้วนเป็นเรื่องข้าศึกคือกิเลสโดยตรงนี่คนอื่นช่วยไม่ได้ จะต้องปฏิบัติธรรม ให้ถูกต้องให้กิเลสนั่นมันระงับไปมันก็ฆ่าพยามารเสียฆ่ากิเลสเสีย อันนี้คือตนเป็นที่พึ่งแก่ตน หรือว่าธรรมะเป็นที่พึ่งแก่ตน เอาตนเป็นธรรมะเอาธรรมะเป็นตนไม่เอาอื่นมาเป็นตน นั่นแหละคือเพื่อนที่แท้จริง เมื่อไรเรามีธรรมะเป็นตนมีตนเป็นธรรมะ เมื่อนั้นก็ได้เพื่อนสูงสุดเพื่อนแท้จริง เพื่อนที่ทุกคนควรรู้จักคบ ทีนี้ไปไอ้มัวคบกันแต่เพื่อนที่ไม่จริง คบเพื่อนไว้สำหรับตัวเองจะได้แก้ตัวเมื่อสูบบุหรี่ กินเหล้าเป็นต้น หลายคนแล้วเคยบวชอยู่ที่นี่ สึกไปแล้วกินเหล้าบ้างสูบบุหรี่บ้าง พอพบกันตอนหลังผมก็ถามว่าทำไมทำอย่างนั้น เมื่ออยู่ที่นี่ทำไมไม่ทำ เขาบอกว่าเสียเพื่อนไม่ได้ เมื่อไปคบกับเพื่อน อยู่กับเพื่อนแล้วก็เลยต้องกินเหล้าสูบบุหรี่บ้าง เนี่ยมันมีเพื่อนไว้สำหรับแก้ตัว เมื่อจะสูบบุหรี่เมื่อจะกินเหล้า แล้วเพื่อนอย่างนี้มันจะเป็นเพื่อนชนิดไหนลองคิดดู ก็เป็นเพื่อนสำหรับเลวด้วยกันสำหรับจะเป็นข้อแก้ตัวให้แก่กันและกันสำหรับจะเลวลงไป เพื่อนสำหรับเลวลงนรก แล้วต้องมีเพื่อนชนิดที่ให้มันสูงขึ้นไป ให้มันจริงให้มันถูกต้องยิ่งขึ้นไป จึงมีธรรมะเป็นเพื่อน แล้วก็มีธรรมะด้วยตนเองเพื่อประโยชน์ แก่ตนเอง ในกรณีที่คนอื่นช่วยไม่ได้เพื่อนไหนก็ช่วยไม่ได้ เมื่อมันเกิดอันตรายทางภายนอก เช่นน้ำท่วมไฟไหม้โจรปล้นอะไรก็ตาม เพื่อนช่วยกันได้บิดามารดาช่วยได้มิตรสหายช่วยได้อะไรช่วยได้ แต่พอความเกิดความแก่ความเจ็บความตายหรือกิเลสทั้งหลาย มันทำอันตรายเอานี่ไม่มีใครช่วยได้ นอกจากเพื่อน คือธรรมะ จึงต้องทำขึ้นด้วยตนเอง ให้ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า มีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมะเป็นที่พึ่งมีธรรมะเป็นที่พึ่งก็คือมีตนเองเป็นที่พึ่ง ถ้าจะมองกันที่ตนก็ต้องถามว่าตนชนิดไหนที่จะเป็นที่พึ่งแก่ตนได้ นั่นก็ต้องเป็นตนที่เต็มอยู่ในธรรมะ หรือตนที่มันเป็นธรรมะเสร็จแล้วนะมันจะเป็นที่พึ่งได้ เพราะตนกับธรรมะในที่นี้มันก็ กลายเป็นสิ่งเดียวกันโดย พฤตินัย ไม่จะเรียกชื่อต่างกันแต่โดยตัวจริงแล้วมันเป็นสิ่งเดียวกัน มีตนเป็นธรรมะมีธรรมะเป็นตน นี่คือเพื่อน ที่แท้จริง ที่เพื่อนนอกนั้นก็เป็นเพื่อนรองรองลงไปเป็นส่วนประกอบรองรองลงไป ที่ถ้าจะระบุชื่อให้ชัดออกไปหน่อย จะมีธรรมะเป็นเพื่อนเนี่ยมันมีธรรมะข้อไหน ก็ได้ทุกข้อแหละ เพราะธรรมะนี่มันไม่อาจจะแยกกันเด็ดขาดได้มันเนื่องกันอยู่ ทุกข้อ แต่ถ้าจะให้ชัดหน่อย ก็ระบุ ธรรมะประเภท ที่เป็นสติปัญญาเป็นวิชาเป็นแสงสว่าง ท่านจะระบุ สัมมาทิฏฐิดีกว่า แล้วเป็นชื่อที่ได้ยินกันอยู่บ่อยๆสัมมาทิฏฐิแปลว่าทิฏฐิหรือปัญญาที่มันถูกต้อง มันช่วยได้มากช่วยได้ลึก ขอให้สนใจคำนี้เลย คือมันเข้ากับพระพุทธภาษิตที่ได้ตรัสไว้ว่า บุคคลล่วงพ้นความทุกข์ทั้งปวงได้เพราะสมาทานสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพังทุกขังอุปัจจคุง เพราะสมาทานสัมมาทิฏฐิคนล่วงทุกข์ทั้งปวงได้ เราให้เพื่อนข้างนอกช่วยมันเหลืออยู่อีกมากอะที่เขาช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิเป็นเพื่อนช่วยแล้วมันช่วยได้หมด ถ้ามีสัมมาทิฏฐินะมันก็เลือกเพื่อนที่ดีได้มาเป็นเพื่อนรอบนอกเป็นเพื่อน ภรรยาสามีเป็นก็ตามใจแต่มันมีสัมมาทิฏฐิมันก็รู้เลือกคนที่ดีมาเป็นเพื่อน ทีนี้มันก็ ถ้ามีสัมมาทิฏฐิมันก็รู้จักปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ป้องกันโจรขโมยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ เป็นอย่างนี้ ทีนี้ที่ว่าไอ้ เพื่อนที่นี่มันช่วย เข้าไปถึงข้างในคือจิตใจ ไม่ว่าจะมีการอารักขาดีแล้วแต่มันยังกลัวอยู่ แล้วความกลัว นั่นก็รบกวนจิตใจอยู่ข้างในแล้วใครจะตามเข้าไปช่วยแก้ได้ ก็ต้องธรรมะเท่านั้น เพราะสิ่งอะไรที่มันทำให้เราวิตกกังวลหวาดเสียวสะดุ้งกลัว ทำให้รำคาญทำให้ ผวาอยู่เสมอเนี่ย มันต้องแก้โดยปัญญา คือความรู้ที่ถูกต้อง ทำให้ปัญญา ความรู้อันนี้มันเกิดขึ้น และอันนั้นมันจะหายไป คือความกลัวก็ดีความรู้สึกที่เป็น สิ่งที่เบียดเบียนความสงบของใจก็ดีมันจะหายไป